ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์นะของ Facebook นะสำหรับใครที่โพสต์ขายของอยู่นะ ต้องการที่จะเพิ่มคอมเมนต์นะเพื่อเปิดการมองเห็นของโพสต์หรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์ก็สามารถเพิ่มนะคอมเมนต์ตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์นี้นะครับผมได้ทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยและได้ไม่ search หายุ่งยาก สำหรับคนที่ต้องการที่จะ search หาก็สามารถ search ไปว่า kmm-ts.com ได้เลยนะส่วนคนที่คลิกเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็ให้คุณผู้ชมคลิกไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วจะเป็นเว็บไซต์ kmm-ts.com อย่างนี้เลย ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ ตรงนี้เขาจะได้ลงชื่อเข้าใช้ คนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อน เข้าที่สมัครสมาชิกและมุมขวามือตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้เขาจะได้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็อีเมลสองข้อมูลนี้ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยเหมือนกันยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นอย่าลืมติ๊กไปที่ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะ แล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะสมัครใช้งานด้วย Google ก็กดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ตรงนี้ไปได้เลยนะ ผมต้องการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อใช้ แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะ กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะ ผมทำการกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ kmm-ts.com เรียบร้อยแล้วนั่นนี่จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะ จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลย ตอนนี้มันจะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ตรงนี้ก็มีนะ ส่วนตรงนี้เขาจะเป็นกิจกรรมให้เราเข้าร่วมนะ ก็จะมีการลด ค่าใช้จ่ายของบริการลงนะ ก็คือลดราคานะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกิจกรรมสุขสันต์วันลอยกระทงนั่นเองนะ ก็จะมี 3 วันให้เรา เลือก3 วันให้เราใช้กันเลยนะ ตรงนี้ก็จะมี 3 วันนะ ก็เลือกไปเลยนะฮะ ตรงนี้ส่วนช่องบริการตรงนี้นะก็จะมีหลายบริการที่เข้าร่วมการลดราคาตรงนี้ด้วยนะ ก็จะมี ทั้ง Facebook TikTok นะฮะ Instagram แล้วก็ YouTube นะ บางบริการก็จะไม่เข้าร่วมตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้มันจะเลือกที่คอมเมนต์นะคุณจะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ แต่ละบริการก็จะลดราคาด้วยนะตรงนี้ผมจะเลือกไปที่เพิ่มคอมเมนต์คนไทยกำหนดเองตรงนี้เลยนะผมเลือกไปเลยนะครับจากนั้นเขาจะมีบริการ คำอธิบายของบริการนะมาให้เราอ่านตรงนี้คุณก็อย่าลืมอ่านกันนะ เป็นคำอธิบายสำคัญมากๆ ก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะ ต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ครับ ก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์ Facebook มาเลยนะ ก็ copy ลิงก์มาเลยนะครับ จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะแล้วก็ใส่ คอมเมนต์ลงไปนะ คุณผู้ชมต้องการที่จะใส่คอมเมนต์อะไรลงไปก็สามารถใส่เข้าไปเลยนะ สามารถกำหนดเองได้เลยนะ ตัวนี้ผมขอเวลาใส่คอมเมนต์สักครู่นะครับ ผมต้องการใส่คอมเมนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมจะใส่คอมเมนต์ไปว่าสวยงามตรงนี้นะ10 บรรทัดนะ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใส่คอมเมนต์เหมือนผมก็ได้นะ ตรงนี้ผมทำการใส่คอมเมนต์ไปที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมมันจะมี ค่าใช้จ่ายนั้นเขาก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายมาให้เราแล้ว ตรงนี้คุณสามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ หลังการกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมา ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตัวนี้แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะ คุณสามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะ มันจะมี ID แล้วก็บริการที่การสั่งซื้อไป ส่วนตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของบริการนะว่ากำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่าก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะ ผมก็ทำการตรวจสอบแล้วนะว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะถ้าลิงก์ตรงนี้ไม่ถูกต้องนะก็สามารถที่เพิ่มคอมเมนต์ได้นะตัวนี้คุณต้องตรวจสอบกันให้ดีๆเลยนะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ เมนูเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกเลยนะครับมีช่องทางชิวเพย์นะก็จะ มีช่องทางให้เราเลือกหลายช่องทางตัวนี้เลยนะ เห็นไหมมันจะมีสแกน QR Code แล้วก็ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆให้เราเลือกใช้กันเลยนะ ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นบุญเติมตรงนี้ก็จะเข้าร่วมตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาจะเป็นสแกน QR Code สแกน QR Code สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะครับตรงนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะโอนเงินแนบสลิปก็จะสามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นอังเปา wallet แล้วก็คริปโตนะคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศได้นะ สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้เลยนะครับแต่ละช่องทางอาจจะมีคำแนะนำหรือขั้นตอนการดำเนินการวางไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วสามารถทำตามได้เลยนะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะถ้าคุณผู้ชมเติมเงินไปได้แล้ว มันจะขึ้นที่ประวัติการเติมเงินด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ และต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะค้นหาบริการนะ เข้าที่บริการตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดก็รวบรวมบริการไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถค้นหาได้เลย และคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวก ก็สามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้ เข้าที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะ หรือว่า Play Store กับ App Store นะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูการคืนเงินนะฮะเมนูการคืนเงินนะ ก็จะมีไอเลข ID ที่ทำการสั่งยกเลิกไป ส่วนตัวนี้เป็นเงินที่คืนให้กับเรานะถ้าทำการยกเลิกไปเขาจะทำการคืนเงินให้กับเรานั่นเองนะ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของคำสั่งซื้อนะว่ายกเลิกไปแล้วหรือยกเลิกบางส่วนเขาจะมาให้กับเราได้เห็นตรงนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้เป็นวันที่ทำการสั่งยกเลิกไปคุณผู้ชมสามารถคลิกเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะว่าสถานะของบริการที่ทำการยกเลิกไปนั้นเป็นยังไงบ้างนะคืนเงินมาให้กับเราแล้วหรือยังนะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการให้แนะนำเพื่อนใช้เว็บไซต์นี้ก็เข้าที่เมนูแนะนำเพื่อนตัวนี้เลยนะครับก็ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชม หรือใครก็ตามที่ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% เลย ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อน คุณสามารถอ่านรายละเอียดตัวนี้ให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้หน้านี้เลยนะ ให้เข้าที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีคำว่าติดต่อแอดมินก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยนะก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือและก็ช่องทางไลน์นั่นเองนะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วมันจะเปิดเข้ามาดูว่าคอมเมนต์ของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คอมเมนต์อยู่ที่4นะคุณสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ผมยังไม่ทันกด refresh นะตอนนี้ครับคอมเมนต์ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับคอมเมนต์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคำว่าสวยงามตรงนี้ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะฮะหรือการที่ใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยจะได้ไม่ search หายุ่งยาก สำหรับสาระคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ